ใครจะไปเชื่อว่าอันนี้คือหัวปีสวรรค์ทุกคนเขาทำเลียนแบบหมูสวรรค์นะคะ ได้มาจากช่องคุณแม็กซ์สดจากสวนตัวเอง ปกติหัวปีแบบนี้แดงๆแบบนี้เราจะฉีกทิ้งใช่ไหม เราจะกินแต่อ่อนๆข้างในมันใช่ไหม แต่ทุกวันนี้เราไม่ต้องทิ้งนะคะทุกคน เอาไปล้างทำความสะอาดและเช็ดน้ำให้เขาหมาดๆแห้งๆแบบนี้ หั่นชิ้นตามต้องการแบบนี้เลยค่ะ และทีเนี้ยเครื่องปรุงก็มีน้อยมาก เขาบอกว่าทำออกมาแล้วอะเหมือนหมูเลย ตัวเองเหมือนหมูเลย เราก็ไม่ค่อยอยากจะเชื่อ เราก็เลยอยากรู้อยากลองใช่ไหม เครื่องปรุงก็มีประมาณนี้เลย น้ำมันพืช สอง ช้อนโต๊ะ น้ำตาลมะพร้าว สอง ช้อนโต๊ะ น้ำปลา สอง ช้อนโต๊ะ ถ้าใครกินเจก็เปลี่ยนจากน้ำปลาเป็นเกลือนะคะทุกคน ก็ทำตามภาพเลยค่ะ กวนจนกระทั่งน้ำตาลละลายและเดือดแบบนี้ แล้วก็พอเขาเดือดเป็นฟองแบบนี้ใช่ไหม เอาหัวปลีค่ะใส่ผัดไปเรื่อยๆ ไฟอ่อนๆ ใจเย็นๆ ผัดจนกระทั่งเขาแห้งเลยตัวเอง วันนี้ของกุ้งคือผัดแห้งเกินไปเลยนะคะทุกคน และพอเขาแห้งเสร็จปุ๊บเป็น ใส่เม็ดผักชีลงไปค่ะ ชิมรสก่อนก็ได้นะคะ ชิมรสก่อน ถ้าไม่ชอบตรงไหนอ่อนไปก็เติมค่ะ ทีนี้ผัดไปจนแห้งใจเย็นๆ แล้วก็หอมกลิ่นเม็ดผักชีที่เราเอาไปทุบๆอะค่ะ กลิ่นใช่เลย หมูสวรรค์ใช่เลยค่ะทุกคน ออกมานะมันเข้มข้นมาก หัวปีใช้ประมาณ สองขีดหรือ สองร้อย กรัมอะค่ะทุกคนนะคะ และเครื่องปรุงก็อย่างละ สอง ช้อนโต๊ะ สอง ช้อนโต๊ะ ผัดไปจนแห้ง ออกมานะตัวเองหุยเฮ้ยคล้ายๆหมูแดดเดียวอะมันเหนียวเหนียวอย่างนั้นอะ อร่อยเข้มข้นลงตัวลองทำกันดูนะ ไม่ต้องทิ้งแล้วค่ะหัวปีเอามาทำกันแบบนี้นะทุกคน